แห่ส่งกำลังใจ หมอลำคณะดัง รถเครื่องเสียงประสบอุบัติเหตุ ครับ สวัสดีเนาะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารเนาะครับผม อ่าของทางวงหมอลำ อ่าคณะหมอลำที่รถเครื่องเสียงพี่น้องประสบอุบัติเหตุกะ เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์เนาะครับผมเนาะเว้าถึงเรื่องราวแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ทางเจ้าของคณะอ่าหมอลำหนึ่งรุ่งทิวาเนาะครับผมเนาะอ่าเพิ่นได้ออกมาโพสต์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมรถเครื่องเสียงถึงประสบอุบัติเหตุ ซึ่งสังเกตจากพื้นถนนแล้วพี่น้องพื้นดินแล้วเนาะครับผมเนาะน่าจะมีฝนตกด้วยนะครับผมอันนี้ อาจจะมีผลพี่น้องอ่าทั้งหนึ่งรุ่นรุ่งทิวานาสำแดงนะครับผมเนาะได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook นะครับผมเนาะหนึ่งรุ่งทิวาว่าอุบัติเหตุเมื่อคืน อีกสามกิโลก็ถึงที่หมาย ขณะที่รถเครื่องเสียงวิ่งมา รถกระบะข้ามเลนมาชนรถบรรทุกเครื่องเสียง เสียหายบ่เป็นเสียหายเสียหลักพลิกคว่ำนะครับผมเนาะอ่าบ่เป็นเสียหาย รถบรรทุกอ่าเครื่องเสียงก็คือรถกระบะข้ามเลนมาชนรถบรรทุกพี่น้องเฮ็ดให้รถเสียหลักพลิกคว่ำทีมงานปลอดภัยบาดเจ็บเล็กน้อย ขอบคุณทุกความห่วงใย ขอบคุณชาวน้ำยืนทุกท่านและคณะกรรมการชาวบ้าน ที่ช่วยเหลือขนอุปกรณ์ไปที่แสดงขอบคุณนะครับผมเนาะเจษฎาผุดพาวสันเดชพันวา นั่นก็คือรถอาจจะไปต่อไม่ได้พี่น้อง แต่พี่น้องชาวน้ำยืนนะครับผมเนาะอ่าชาวบ้าน บุเปือยนะครับผมเนาะอ่าเพิ่นซอยกันขนอุปกรณ์พี่น้อง เพื่อไปทำการแสดงเนี่ย ซอยกันว่าซั่นเด้พี่น้อง เออก็เป็นเอียงที่หน่อยครั้งเด้พี่น้องที่เราจะเห็นแบบนี้นะครับผมเนาะอ่าก็มีรถมาซอยอีหลีพี่น้องมีรถมาช่วยขนอุปกรณ์เครื่องเสียง ขนมิกขนของเนาะครับผมเนาะไปซอยอีหลีพี่น้อง ภาพเหตุการณ์แบบนี้ เราไม่ค่อยได้เห็นนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งน้ำใจกันแล้วกันของพี่น้องชาวน้ำยืน แต่ว่าก็อุบัติเหตุเนาะครับผมเนาะบ่บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดขึ้นดอกพี่น้องไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ทางรถกระบะที่ข้ามเลนมาอันนี้เราบ่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะครับผมเนาะถึงข้ามเลนมาแล้วก็มาชนประสานงานกับรถหกล้อเครื่องเสียงของวงหนึ่งรุ่งทิวาหลับในหรือเปล่าหรือเกิดเพราะอะไรถนนลื่นเหรอหรืออ่าทัศนวิสัยมีฝนตกไหมในช่วงนั้นอ่ามองเห็นข้างหน้าบ่ชัดบ่หรือจั่งใดเนาะครับผมเนาะอันนี้ก็บ่มีการยืนยันออกมาพี่น้องแต่ว่าบ่าวอีสานว่าฝนน่าจะมีอ่าฝนฟ้าอากาศเนาะครับผมเนาะสภาพอากาศทัศนวิสัยในการมองเห็นน่าจะมีส่วนนะครับผมเนาะเกี่ยวข้องถนนอีกพี่น้องถนนอาจจะลื่นหรือเปล่าเนาะครับผมเนาะแต่ก็มีการทำอ่าทำการแสดงปกติด้วยพี่น้องมื้อนี้เนาะครับผมเนาะเป็นเป็นการแสดงของวันนี้ทางทางอ่าเจ้าของคณะนะครับผมเนาะหนึ่งรุ่งทิวาเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ยืนยันว่าแสดงปกติครับคืนนี้สิบสามกุมภาพันธ์หกแปดบ้านบุเปือยอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลว่าซั่นเด้พี่น้องแต่ว่าก็สภาพโอ้น้ำนองคักเด้พี่น้องฝนก็น่าจะตกเมื่อคืนนี้อย่างหนักนะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นกำลังก็เป็นกำลังใจให้อ่าอีกหนึ่งคณะอ่าที่รถเครื่องเสียงประสบอุบัติเหตุนะครับผมเนาะมื้อแลงก็ขอให้ฝนบ่ตกเด้อขอให้อ่าคนเข้ามาเบิ่งหลายๆซึ่งหนึ่งรุ่งรุ่งทิวาพี่น้องถามว่าบ่าวอีสานได้ยินชื่อนี้มาแต่โดนไปได้ยินมานานมากๆนะครับผมเนาะเพราะจำได้ว่าหนึ่งรุ่งทิวาเป็นคณะหมอลำดังของจังหวัดหนองบัวลำภูอันนี้ถ้าบ่าวอีสานจำบ่ผิดน่าจะเป็นคณะหมอลำดังของจังหวัดหนองบัวลำภูเพราะได้ยินมาตั้งแต่ตั้งแต่น้อยๆแหมพี่น้องตั้งแต่เป็นเด็กน้อยหนึ่งรุ่งทิวาคณะหมอลำอ่าหนึ่งรุ่งทิวาอันนี้ยอมรับว่าได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆจริงๆเพราะอ่าเป็นคนหนองบัวลำภูบ่าวอีสานเป็นคนหนองบัวลำภูแล้วก็คณะหนึ่งรุ่งทิวาตั้งอยู่จังหวัดหนองบัวลำภูแน่นอนนะครับผมถ้าจำผิดกันแย้งมาได้เด้อพี่น้องแต่ว่าบ่าวอีสานว่าตั้งอยู่หนองบัวลำภูอย่างแน่นอนเพราะบ่าวอีสานได้ยินมาแต่โดนแล้วอ่า กับแฟนคลับ FC กะแห่ส่งกำลังใจนะครับผมเนาะพี่น้องวงการหมอลำ กะแห่ส่งกำลังใจกันอย่างมากมายกันอย่างล้นหลาม เช่นบอสโจนะครับผมเนาะก็ได้ออกมาแชร์ อ่า โพสต์อ่าแล้วก็ให้กำลังใจทาง เจ ซี อ่า ทางโอ้นักร้องศิลปินทาง เกี่ยวกับเครื่องทรงเครื่องเสียงเกี่ยวกับวงหมอลำเนาะครับผมเนาะอ่า หมอลำหนูพานวิเศษศิลป์จั่งซี้เนาะครับผมเนาะเพิ่นก็ได้ออกมา ให้กำลังใจ ส่งกำลังใจ ให้ทางคณะหมอลำหนึ่งรุ่งทิวา เช่นกัน อันนี้ก็ขอให้ ปลอดภัยนะครับผมเนาะถือว่าฟาดเคราะห์ อ่า ไปกันแล้วกันนะครับผมแล้วก็ วันข้างหน้า ขอให้ ราบรื่นอ่าแล้วก็ มีงานเยอะๆอ่าปังๆ ก่อนหน้านี้เนาะครับผมเนาะเราก็จะได้ยินข่าวที่ทางบอสโจได้มอบจอ แอล อี ดี แล้วพี่น้องให้ทาง ให้ทางบอส ให้ทางบอสหนึ่งรุ่งทิวา เพิ่นนำไปใช้เนาะครับผมเนาะซึ่งเป็น เป็นจอ แอล อี ดี ชุดเก่าที่ใส่กับเวที เก่าเนาะครับผมเนาะเพราะบอสบอสโจเพิ่นเปลี่ยนใหม่ แต่เก่าเก่าในในที่นี้แต่ไม่ได้หมายความว่าใช้ไม่ได้นะครับผมเนาะยังเป็นของดีอยู่ราคา ครึ่งล้านพี่น้องราคาครึ่งล้านเพิ่นให้ทาง คณะหมอลำหนึ่งรุ่งทิวานำไปใช้ คือมอบให้แบบฟรีๆ อันนี้ก็ละพี่น้องเป็นมิตรภาพของวงการหมอลำที่ สำหรับแฟนคลับ FC คนที่ชอบหมอลองหมอลำคนที่ได้ติดตามหมอลำ คณะหมอลำ น่าจะยินดีด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เด้อนะครับผมเนาะทางคณะหมอลำหนึ่งลุงที่ว่าขอให้ ต่อไปปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับผมเนาะปูรูปบ้านเฮาคุ้มครองเด้อนะครับผม พี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดสามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เด้อพี่น้อง คลิปนี้ต้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แน่ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ